สวัสดีทุกคนวันนี้ก็มีอะไรกิน <laughs> โครงไก่ไม่ได้ให้เขาหั่นเขาสับเลย คือมาแบบนี้เลยปลาตอก มีไก่ให้ลูกอันนี้ ซื้อมาสี่สิบห้าบาท ของลูก ไก่แล้วก็ กินต้ม แล้วก็มี นี่ข้าวเหนียว อีลูกกินข้าวเหนียวอุ้ยเซ็นเซอร์หน้าลูกอุ้ย เซ็นเซอร์หน้าลูก แล้วก็มี อะไรปลาของอีผัว อีผัวซื้อปลามาสี่ตัวมันของมันสองตัวปลาทอดตลก พอแล้วเนี่ยปลาสี่ตัวหนึ่งสอง สามแล้วก็อยู่กับอีผัวหนึ่งอัน ปลาอยู่กับผัวหนึ่ง แล้วก็อันนี้ไก่ของอีผัวเค้กตั้งแต่วันโน้น ก็ขนม ประมาณนี้ทุกคนเบอร์เกอร์อีผัว ข้าวประมาณนี้ กินข้าวกับลูก ก็ประมาณนี้แล้วก็น้ำส้ม น้ำส้มกินกับแม่ก็ได้นะ
กินแล้วเนี่ยเปิดแล้ว
เออ ก็คือทำคลิปนานไม่ได้หรอกเพราะว่านะ
ทำไมไม่กินหรอ
แค่นั้นก่อน